สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mentor Gym Athletic School นะครับ วันนี้ผมจะพามาเล่นท่า STRAIGHT ARM PULLDOWN นะครับ ท่านี้จะได้ในส่วนของปีกหรือแรดนะครับ วิธีการจับนะครับ เราจะจับกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ ตอนเล่น ให้เราจินตนาการว่าเรากำลังทำมือเป็นรูปตัวโอนะครับ แล้วก็ใช้แขนทั้งสองข้างดันลงมา โฟกัสที่ปีก ตอนเล่นก็พยายามแอ่นก้นนะครับ แล้วก็ล็อกหลังไว้ครับ แล้วค่อยดึงลงมา ตอนเล่นก็พยายามแอ่นอกไว้ตลอดเวลานะครับ ข้อควรระวังของท่านี้นะครับ ตอนเล่นเราจะไม่ทำแขนตึงนะครับ ไม่ทำแขนตึงอยู่อย่างนี้นะครับ เราจะงอศอกเล็กน้อยนะครับ